สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวในสวนเนาะนี่เจอต้นนี้เลยมากาเร็ตบอร์เนียวนะคะ นี่เป็นต้นไม้ที่ดอกเขาจุ๋มจิ๋มน่ารักนะ เป็นดอกไม้กินได้นะคะ ใช้ตกแต่งในจานอาหารนะคะ ถ้าอากาศเย็นๆนะจะออกอมม่วงๆนะคะ ถ้าแดดร้อนจัดก็จะเป็นสีขาว กลีบดอกเขาตรงกลางเกสรจะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเนาะแล้วก็สามารถเอามาตกแต่งจานอาหารนะคะ ก็ตกแต่งหน้าเค้กนะ เป็นดอกไม้กินได้ชนิดหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะ เติบโตได้ดีในอากาศร้อนนะคะ ชอบแดดร้อนจัดนะ อันนี้ก็เราซื้อมาแค่2กระถางนะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอแตกหน่อนะ ปักชำนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ในสวนกุหลาบนะ เยอะไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์กันนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นการเตรียมดินนะ ดินนี่เราก็จะเป็นดินถุงที่เราซื้อมานะ เราก็ผสมขี้ไก่นะให้ธาตุอาหาร มีธาตุอาหารนะ แล้วก็เราจะเอากาบมะพร้าวในสวนกล้วยไม้นะที่เรารื้อทิ้งเนี่ยใส่รองก้นนะ เพื่อดินเขาจะไม่แฉะเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ ตอนนี้เราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะนี่เต็มกระถางแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาปลูกต้นมากาเร็ตบอร์เนียวนะนี่ก็เขาก็จะขึ้นตามกระถางกุหลาบนะเนี่ยนี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะคะนี่เราก็จะขยายพันธุ์เขาง่ายๆเลย โดยการเราดึงขึ้นมาเลยนี่ ดึงต้นเขาขึ้นมาอย่างนี้นี่นี่นะคะ ดึงขึ้นมาเลย เพราะว่าเขาเกะกะในกระถางกุหลาบเราอยู่แล้วนะนี่นี่ดึงง่ายมากนะคะนี่ดึงให้หมดเลย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาอยู่ในกระถางกุหลาบนะ นี่นะคะ อันนี้ขาดแล้วกดนี่เนี่ยได้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะทำการตัดก่อนนะ อันนี้ไม่ต้องตัดนะ อย่างนี้ไม่ต้องตัด นี่ตัดเฉพาะที่เขามีดอกออกอย่างนี้นะคะ ตัดเขาออกเพื่อเป็นการคายน้ำเนาะนี่ตัดออก นี่นะคะ ดอกที่เราตัด สวย ถ้าอากาศเย็นๆนะเขาจะออกสีอมม่วงเลยนะ หรือตอนที่เย็นๆบ่ายๆนะคะ หรือตอนเช้าก็จะออกสีอมม่วงตอนนี้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางวันเนาะ นี่เราก็เอา ต้นเขามาปลูกเลยนะคะเนี่ย ปลูกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ปลูกง่ายมากเลยนะ แล้วก็ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย เลี้ยงง่ายนะชอบแดด ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะเนี่ยปักชำก็ได้นะคะ แต่ว่าปักชำจะช้าน่ะ กว่าจะโตเร็ว นะ ปลูกง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ปลูกกระถางหลายๆต้นนะ เวลาเขา เป็นขึ้นมาก็จะ งามไวนะคะนี่ ทางที่ดีนะ หาไม้จิ้มก่อน นำทางไปก่อนนะคะ ถ้าไม่จิ้มแล้วจะปลูกยากมากเลย นี่ก็ตัดทิ้งนะ สูงเก้งก้าง จิ้มลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ มากาเร็ตบอร์เนียวปลูกง่ายมากนะคะ ไม่กี่วันเขาก็จะ แข็งแรงนะงามเหมือนเดิมนะ แล้วก็ แค่รดน้ำนะเขาไม่ชอบแฉะนะคะ ชอบ ชื้นๆไม่ชอบแฉะนะแฉะเขาก็จะตายนะคะ แล้วก็ควรตัดแต่งเขานะคะ ถ้าตัดแต่งบ่อยๆเขาก็จะออกดอก แตกกิ่งออกมาก็จะออกเป็นดอกนะคะ อันนี้เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ มากาเร็ตบอร์เนียวปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเนาะ ไม่มีโรคแมลงมารบกวนเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากไหลนะ เดี๋ยวปลูกเสร็จเราก็รดน้ำให้เขานะคะนี่ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ นี่ค่ะ
ผ่านไป1เดือนนะคะ มากาเร็ตบอร์เนียวของเราก็งามแล้วก็พร้อมจะออกดอกแล้วค่ะ มากาเร็ตบอร์เนียวนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายขยายพันธุ์เร็วออกดอกทั้งปีนะคะ ถ้าใครสนใจต้นนี้นะคะ ลองหามาปลูกค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ